ออกนะพี่นุชนะ เห็นไหม เออ มันวันนี้ไม่อึมครึมนะคะ พี่นุชสวัสดีทุกคนรอบห้องนะคะ เดี๋ยวทุกคนขอดึงขาตั้งกล้องก่อนนะ นี่วันนี้บ้านหนูแดดออกแล้ว เมื่อเช้ามันอึมครึมมาใช่ไหม ตอนนี้อากาศดีดีไม่ร้อนแล้วจ้ะ โอ้นะคะ ว้าว Amazing นะคะ ขอบคุณค่ะพี่ออยนะคะ พี่นุชบอกแสงดีทางนั้น ใช่ วันนี้อากาศดีนะคะ พี่นุช19 องศาเลยค่ะ ตุรกีวันนี้นะคะ เห็นไหม เห็นไหม มีแดดนะคะ ทุกคนเมย์ก็ซักผ้าเรียบร้อยนะคะ หลังจากที่เห็นแดดนะคะ พี่ณภัทรบอกสาวสกลมาดามหนิงไปไหนจ้าวันนี้เออนั่นแหละหนูก็ทักแกไปอยู่นะคะ ว่าพี่หนิงแกไม่ไลฟ์เหรออะไรเงี้ย ถ้าปกติแกไลฟ์หนูจะไปเฝ้าให้แกเนาะถ้าแกไลฟ์ช่วงเวลาเนี้ยปกติแกจะไลฟ์ไงหนูจะไม่ขึ้นไลฟ์ไงนะเออแต่วันนี้แกไม่ไลฟ์หนูก็เลยเออขึ้นก็ได้อย่างเงี้ยเนาะเออ ขึ้นก็ได้เนาะ พี่ไทฝุ่นบอกไทฟูนบอก ทายลาดลีในคอรูไม่ชอบหาเพื่อนแต่ชอบกินเท่านั้น Ne demek Tayfun? Ne demek ben bilmiyorum. พี่วรนันทนากำลังดีเลยวิวสวยมากใช่ค่ะใช่ วิวสวยนะคะวันนี้เนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะคะ สดชื่นด้วยทางนี้แดดไม่ออกเลยมีแป๊บเดียวใช่ไหมที่นี่ออกมาตอนเย็นพี่นุชวันเนี้ยเออปกติตอนเช้าอึมครึมไม่มีแดดเลยนะที่หนูไปบอกพี่นุชอะ แล้วก็แบบดีไอ้ร้อนไม่ร้อนนะอากาศหนาวๆอย่างเงี้ยตอนนี้คือร้อนแล้วอะ19องศาพี่ นะคะวิวสวยจังบ้านทางนั้นนะคะก็จะเป็นช่องแคบบอสฟอรัสนะพี่นุช เนี่ยฝั่งตรงข้ามก็เป็นฝรั่งเศสแล้วนะพี่นุช <chuckles> ฝั่งยุโรป เนี่ยหนูอยู่ใกล้พี่นุชนะไม่ไกลไม่ได้ไกลนะ <chuckles> สวยสุดไปเลยจ้าอ้ายฉาน้องเมย์สวยสวยไหมคะสวยเนาะเมย์ก็เห็นทุกวันเมย์ก็เฉยๆนะพี่นะ ก็สวยสวยแบบพระอาทิตย์ตกเนาะตอนนี้นะคะ อยู่แถวฟาติหรือเปล่าไม่ค่ะพี่ออย น้องอยู่ฝั่งเอเชียพี่ออยพี่ออยน้องอยู่ฝั่งเอเชียเจ้าอยู่ฝั่ง อุสกุดาค่ะอยู่ฝั่งเอเชียเนี่ยเห็นก็ฝั่งบ้านน้องเนี่ยก็คือฝั่งเอเชียนะคะฝั่งตึกฝั่งปูนน่ะอันนั้นคือฝั่งยุโรปนะคะเนี่ยมีสองฝั่งเนาะตุรกีเนาะ ตุรกีมีสองฝั่งนะคะ พี่นุชบอกสวัสดีคุณวรนันทนานะจ๊ะ อ่ะพี่นุชก็ส่งเครื่องหมายโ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 ยนะคะ พี่วรนันทนาบอกนอนอาบแดดหน้าบ้านเลยนอนไม่ <chuckles> ไม่อาบไม่ไหวไม่ไหวนะพี่ดำแล้ว <chuckles> น้องเมย์มุมนี้สวยใช่ไหมสวยไหมพี่นุช ก็ถ้าเกิดอากาศดีหนูก็ออกมาไลฟ์ตรงนี้แหละแต่ว่าถ้าวันไหนอากาศไม่ดีหนูก็ต้องไลฟ์ในบ้านในห้องครัวในอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่ ใช่ไหม นะคะ คุณวรนันทนาสวัสดีค่ะคุณนุชนะคะ19องศาร้อนแล้วใช่พี่ร้อนแล้วแต่ว่ามันก็จะประมาณเนี้ยค่ะขึ้นๆลงๆนะพี่อาทิตย์ที่แล้วอะ25องศาขึ้นไป25องศาใช่ไหม พอมาอีกอาทิตย์หนึ่งตกลงไปหิมะตกงี้นะพี่อากาศมันแปรปรวนมากเลยค่ะตอนเนี้ยไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นเนาะพี่เนาะ เราอยู่ใกล้กันใช่จ้ะพี่ก็ไม่ไกลนะถ้าเกิดหนูบินไปฝรั่งเศสก็แค่ชั่วโมงเดียวเองนะพี่ อ่า คุณอะไรคุณออยคุณออยใช่ไหมคุณออยสวัสดีนะคะไทฟูน เพื่อนของฉันตุรกีสวยมากแต่เราคาดว่าจะมีแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เกิดขึ้นโดยเฉพาะในอิสตันบูลใช่ไทฟูนไทฟูนพูดถูกนะคะทุกคนคือตอนเนี้ย ตุรกีเขาเรียกว่า อ้าวเขาเคาะอะไรกัน ตุรกีอะตอนเนี้ย มีเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะพยากรณ์หรืออะไรอะที่เขาออกมาเตือนอะ ว่าอาจจะมีแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่ตุรกีอะนะคะแต่อาจจะเป็นที่อิสตันบูลแต่ถ้าเกิดว่าอิสตันบูลแผ่นดินไหวนะ หนีไม่รอดแน่นอนเพราะตึกมันติดๆๆๆๆบ้านแบบเป็นบ้านสูงๆอะ บ้านเป็นอะพาร์ตเมนต์อย่างเงี้ยแล้วก็ตึกติดกันแบบอย่างเงี้ยหมดเลยนะคะถ้าเกิดมัน แผ่นดินไหวมันโค่นมันล้มทับกันน่ะหนีกันไม่รอดหรอกตายอนาถจริงๆนะคะที่อิสตันบูลตอนนี้นะก็ได้แต่หวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นนะคะ คุณออยบอกสวัสดีคุณนุชนะคะพี่ออยพี่นุชอยู่ฝรั่งเศสนะจ๊ะไปติดตามได้นะพี่ออยนะพี่นุชเป็นสะใภ้ฝรั่งเศสนะจ๊ะคุณวรันธนาน้องเมย์อาจจะชินแล้วถ้าพี่ได้อยู่แบบนี้คงมีความสุขมากเลยนะคะอ๋อก็ถ้าเกิดพี่วรันธนาได้มาอยู่ที่นี่ก็มาเที่ยวหาหนูได้นะ เออมาเที่ยวหากันได้นะจ๊ะ ธนสรคุณธนสรคงแก้วอยู่ที่ไหนคะอยู่ตุรกีค่ะอิสตันบูลนะคะพี่ พี่นุชบอกเข้าใจถ้าไม่มีแสงสดใสไม่น่าออกบ้านเนาะใช่พี่นุช ก็นั่นแหละเมืองหนาวอะเรารู้กันเนาะพี่เนาะ